Hello what's up guys อยู่กับผมที่ X บอนบอลนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship Patch Update 0.68 วันนี้มีอะไรใหม่มั่งไปดูแบบรวดเร็วกันฮะ ไปกันครับ เรือดำน้ำเลเวล 40 BP Part ในเดือนกรกฎาคม คือ RF Belgorod อาวุธของมันก็คือ Burevestnik อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะ พูดตามนี้แหละ ภาษาได้แค่นี้ <laughs> ก็เจ้านี่เป็นจรวดแบบยิงออกใต้น้ำเป็นนิวเคลียร์ยิงออกไป 2 ลูกนะครับ burst ละ 32,500 ยิงออกไป 2 burst ก็เท่ากับ 65,000 เลย ต่อมาเป็นตอร์ปิโดนิวเคลียร์ของลำนี้ยิงออกไป 1 ลูก damage เยอะมาก 91,000 แถมมีแรงระเบิดกระจายด้วย แล้วก็ UET 1 เจ้านี่เป็นตอร์ปิโดยิงออกไปทั้งหมด 4 ลูกนะฮะ ลูกละ 13,000 ตอร์ปิโดเปลี่ยนได้ AA Lunik E เจ้านี่เหมือน S 400 เลย โคตรเท่ ไปดูอนุภาคมันครับ ยิงนิวเคลียร์ ยิงออกไป 2 ลูกนะครับ ความเร็วใช้ได้เลย 67,951 สุดยอด สุดยอด ยิงตอร์ปิโดนิวเคลียร์ใต้น้ำฮะ ปะการังโลกเราจะพังหมด เพราะว่ามีสารเคมีนิวเคลียร์ยิงออกไป ยิงออกไปแล้วครับ ดูกันชัดๆครับ โอ้ เป็นนิวเคลียร์ใต้น้ำจริงๆ มีแรงระเบิดกระจายนะฮะ ต่อมาเป็นตอร์ปิโด 4 ลูก ลูกละ 13,000 ฮะ และสุดท้ายด้วยฟิสิกส์รวมเบ็ดเสร็จเจ้านี่ทำ damage ได้ทั้งหมด เดี๋ยวเราทำการยิงใส่ yamato จะได้เห็นชัดๆเลยว่า burst หนึ่ง damage เท่าไหร่เพื่อไม่การเสียเวลายิงออกไปแล้วฮะ โอ้โห 247,954 พลังทำลายล้างสูงมาก ใครชอบก็เตรียมเก็บเวลได้เลยใน part หน้านะครับสำหรับเจ้า RF Belgorod K239 เรือดำน้ำที่ยาวที่สุดของรัสเซีย อย่างแรกที่ผมจะรีวิวเลยก็คือเจ้า ATN 51 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก เหมือนเป็ดยังไงก็ไม่รู้ มันสามารถยิงออกไปเป็นเรียวกันได้และขับเคลื่อนได้เร็วมากนะครับ สังเกตได้ เราจะยิงเขาด้วยปืนเรียวกัน เจ้านี่ยิงเรียวกันได้ลูกละ 280 นะฮะ แต่มันก็สามารถยิงเรือได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเจ้านี่โหดแน่นอน น่าจะแพงที่สุดในบรรดาเครื่องบินแล้วอาจจะเป็นได้ เล็งไหมฮะ แล้วยิง เดี๋ยวรอติดตามตอนรีวิวอีกทีนะฮะ ต่อมาเป็น MiG 31 BM Foxhound เจ้านี่บอกเลยว่าเป็นเครื่องบินจู่โจมที่ damage ฟิตจัด อยากรู้ว่า burst หนึ่งทำ damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันเป็นเครื่องบินที่ทำ damage ได้จัดมากนะฮะ ผมจะเปิดให้ดูด้วย guide laser ต่อด้วย missile ต่างๆที่มันมี และ missile มันโหลดเร็วมากครับเพื่อนๆ ผมว่าเปิดเกมมามันอาจจะโดน nerf ก็ได้ เพราะว่ามันเร็วจัด ทุกอย่างมันสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องมาก อย่างที่เพื่อนเห็นครับ มันเร็วมากจริงๆ แต่อย่างว่า AA ทุกอย่างถูก buff ขึ้น ผมว่าอาจจะไม่โหดอย่างที่เห็นนะฮะ อันนั้นก็คือ damage ทั้งหมดนะครับ ประมาณเกือบ 300,000 300,000 ได้ เรามาดู damage ธรรมดากันบ้างฮะ ชุดหนึ่ง damage 157,000 โดน nerf แน่นอนครับ ฟันธงสำหรับเครื่องบินมิก 31 ต่อมาเป็นตู 95 MS BH เจ้านี่เป็นเครื่องบินที่ระเบิดที่โหด มันได้ชื่อว่า bomber แต่มันยิงออกเป็น missile หมดเลย เราไป test การยิงกันฮะ ขับเครื่องเต็มกำลัง ยิงทุกอย่างที่เรามี และ missile สุดท้ายเป็นแบบหัวรบแบบฝูงด้วยนะฮะ อย่างที่เห็น damage จัดมาก เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นเป็นชุดอีกทีหนึ่งโอ้ จบกัน เลยไม่เห็นทั้งลำเลย เอาใหม่ฮะ burst หนึ่งประมาณ 221,000 โดยประมาณนะ ส่วนอาวุธเจ้านี่นะฮะ ลูกแรกแรงมากนะ ยิงออกไปอย่างละลูก damage ลูกละ 25,000 ลูกที่2 อย่างละลูก ลูกละ 30,000 แค่2ลูกนี้ก็ 100,000 แล้วนะครับ ต่อไปเป็นอาวุธอย่างที่ 3 ยิงออกไป ประมาณ 6 ลูก ทำ damage ได้ประมาณ 40,000 ต่อมาฮะยิงออกไปลำละ 2 ลูก ทำ damage ได้ประมาณ 30,000 และอันสุดท้ายเลเซอร์ เป็น missile แบบ ฝูงนะครับ บอกเลยว่าตู 95 MS เบียร์ H โกงแน่นอน และอาวุธที่เพิ่มเข้ามาใหม่ AGM 119 Tier 1นะครับ อย่างอื่นยังไม่เห็นนะครับ ต่อมาเป็นลายพรางสุดเฟี้ยว ลายตัวหนังสือ ลายมันก็ประมาณนี้นะฮะ เท่ไม่เท่เพื่อนๆลองพิจารณากันดู เท่ไหม ว่าได้อยู่นะ <laughs> นี่ต่อมาลายนี้ ลายเสือ ชื่อลายเนี่ย ลายสุดสง่างาม ลายมันสวยจริง ผมชอบสีส้มด้วย ผมต้องโดนนะลายเนี้ย ชอบมาก ต่อมาลายหน้าขยักขยงมาก ลายกิ้งก่า โอ้โหดูดิ มันน่าขยักขยงเลย ทำมาได้ไงวะ และลายสุดท้าย โอ้โห เป็นไง เป็นไง ลายสุดท้าย The Matrix อย่างเท่ มีออร่าขึ้นข้างบนด้วย โอ้โห ลายนี้นี่สายเติมชอบแน่นอนนะฮะ ลองกับเจอล่อฟอร์ดสิ เป็นไง โอ้โห อย่างเท่ครับพี่น้อง เครื่องบินอะไร bomber น่าจะเป็นลายเดียวกันหมดนะฮะ ทุกลำนะ เพราะนั้นใครอยากได้อยากโดนก็ไปจัดนะฮะ โอเค นี่คือ patch อัปเดต 0.68 แบบรวดเร็วฉับไว และรอดูว่ามีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะฮะ วันนี้ขอลากันไปก่อน โชคดีครับทุกคน เจอปืนครับ สวัสดีครับ